กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีเบิดทุกท่านเด้อ พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะ ตอนนี้เฮากำลังสิไปขายเห็ดกับลูกสาวพี่น้องเอ้ย ไปขายเห็ดกับลูกกิกกี้ อยู่พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย อยู่ทางดำพุ้นแหละ ปากทางแว่เข้าบ้านพุ้นแหละเนาะ แดด แดด แดดแท้แดดว่า เอากะซามไปเฮ็ดเป็นจานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเป็นซามเป็นซามขายเนาะ กะซามแม่เอามาสองสามอัน เอามาบ่ได้หลาย เป็นซามขายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังออกไปพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจักสิได้ขายหรือบ่ได้ขายเนาะ ถ้าลุ้นกันเด้อจ้า ว่าเห็ดแม่น้องแก้มบุ๋มสิเบิดบ่ คนในทางจะว่าเต็มอยู่บ่จักป้าลุงเอ้ย เพราะว่าคนหาเห็ดนั่นหลายหลาย เบิดบ้านเลยป้าลุง หาเห็ดน่ะเนาะ เฮือนสามเฮือนสี่
สบายดีป้าลุง
เฮือนสามเฮือนสี่เลย แดดพี่น้อง แดดแท้แดดว่า เฮากำลังไปพี่น้องเอ้ย ฝนกับบรรยากาศฝนสิตกพี่น้อง ฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ฝนสิเทลงแล้วนะจ๊ะ ไปเบิ่งคนอยู่ปากทางพี่น้องเอ้ย ว่าเห็ดน้อยเห็ดหลายส่ำใดเนาะ ว่าคนสิน้อยสิหลายส่ำใดขายเห็ด ไปเบิ่งกันเลย น้อง นี่เห็ด มาฮอดทางแล้ว เป็นจั่งใดเห็ดละโงก ไผก็ยังอยู่บ่
ยังเบิด
หากบ่ได้ขาย
ขายละ 10 พัน
บ่เป็นตาใจถอน ขายแต่ว่าเห็ดบ่ได้ซื้อเขาเนาะ เห็ดเฮาหาเอง 10 พันว่าซั่น จานละ 10 ซุมเจ้าเฮ็ดจานเท่าใด
10 พัน
จานละ 10 บ่ ได้จัก 10 แหละ คันแต่มาน เออ
ลงทุน 500 กีบ 500
นี่ ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังสิเฮ็ดเป็นจานเนาะพี่น้อง กำลังสิเฮ็ดเป็นจานเป็นจานเนาะ ถ้าลุ้นกันเด้อป้าลุงว่าสิได้ขายเบิดบ่ เห็ดก็หลายหลายป้าลุงเอ้ย พี่น้อง ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มเฮ็ดจานเรียบร้อยพี่น้อง จานเห็ดเฟิง <laughs> ได้ขายแล้วแม่นางใหม่ อันนี้เห็ดละโงก อันนี้จะว่าแนวใด สิเฮ็ดเป็นถุงเอาบ่เนาะ มันจั่งบ่เหี่ยวเนาะ
เป็นถุงยางน้อย เอ้า
เด้ นี่พี่น้อง พี่น้อง ได้ขายแล้วพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเด้
อ ขอบใจเด้อ หมาน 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 หากะได้ 90 พันพี่น้องเอ้ย เฮาทอนให้เพิ่น 10 พันกีบ
อันนี้ 10 เลยค่ะ
นำไผ นำอีโม เข้ากันเฉย
เหลือจักจานบัดนี้ เหลือส่ำนี้แหละ เบิดแล้ว
เมียบ่เมือบ่ เมือไป
ในนี่บ่ เขาเจ้าขายเผอในนี่ เขาเจ้าขายบ้านอุ่มบ่
บ่ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นจาน
เออ
จานละ 20 ลูกเพิ่นขนาดเนาะ
บ่ย่านคนได้ไปเลย
จักหน่อยก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็เมือแล้ว ฮะ
พระเจ้าจนเอาเงินให้มันไปเซโน มันเว้าเป็น
เออ
พระเจ้าว่า ป้า พระเจ้า อันเจ้าเงิน <laughs> เว้าอยู่บ่แลง บ่แลง บ่แลง
หน้าทางบ้านอุ่มเด้อพี่น้องเด้อ บ้านอุ่ม ทองคอง
นางทิวเว้าต่อ
เตะปากได้เหรอ
เซโน
เว้าม่วน ขอบใจเด้อ ถุงยางของใดนี่เด้อ
ไป เมือไป
สิเมือแล้ว
ไป ไปลูกไป
เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดน้ำเผิ้ง แล้วก็เห็ดละโงก เฮาก็ขายไปแล้วสองถุง ก็ได้ 90,000 กีบเนาะ
เมียไป เมียไป
90,000 กีบก็ 200 บาท 200 บาท 200 ปลายหน้อยหนึ่งพี่น้อง 215 บาท
บ่แม่นธรรมดาอีกแล้วก็ได้ โลกนั้นก็บ่แม่นธรรมดา ใครอะน่ะ อ้วนอ้วน มึงมาที่ไหน
ป้า พี่น้อง มื้อนี้นะเห็ดหลายหลายพี่น้อง หลายอีหลีโล เห็ดเต็มเลย ปากทางมีแต่เห็ดพี่น้องเอ้ย เต็ม เฮาสิย่างไปถามประโยชน์ว่าได้ขายอยู่บ่เนาะ
บอกแม่ บอกแม่ บอกอีย่าไป
เออ เด้อย่าเอ้ย ผมก็เห็นสีจางๆ อยู่เลยมา เบิ่งแม่สิมัดให้มา มันเขียนนะ อายหมู่เลย
ว่าไข่แน่
โอ้ย บ่อนเห็ดเขาเจ้าขายมันเหม็นจักเหม็นที่หยังวะ ก็พูดสิเนาะ กูไปแล้วกูอยากกินข้าวห้องชอบชอบ แกงเห็ดก่อน บ่ได้เห็ดจักจานจะออกมานะ
หลายจานอยู่
เออ ว่าท่านนี่ว่าชอบจานว่ะ
ป้า พี่น้องเอ้ย จานเห็ดนะแลนะกำนะมองพี่น้อง ใครอยากได้มาซื้ออยู่ทางพี่เด้อ โพดโพหลาย แม่นเบิดแถวพวกพี่น้องเอ้ย มีแต่กิกกี้ก็มาขายเห็ดพี่น้องกับแม่ เออ ตำข้าวเบือกับหม่องเลยเพราะว่า
กับหม่องเลย
ป้า พี่น้องเอ้ย หม้อแกงหน่อไม้อยู่ไสบัดนี้
โอ้โห เอาไปให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ตายเด้พี่น้องเอ้ย มึงดู มาขายเห็ดนั่น ตำข้าวเบือกับหม่องเลยพี่น้อง พากันหิวข้าวหิวน้ำ ย่าเราสลาดเนาะ เราถือนั่นถือนี่มาแกงเลยเนาะ โพดอะไร
เดี๋ยวนี้นะ
เออ เบิดแล้วบ่เห็ดเจ้ายังหลายบ่ โอ้ กูตำข้าวเบือให้เพิ่นกัน <laughs> เอ้ย บ่ต้องยิ้มดอก <laughs> แต่อยากหัวเนาะ
จะไปกล้า
แม่นเจ้าบ่ได้นอนเบิดคืนบ่จ้า ฮะ
ไปหวังแจ้งนี่นะ
เออ ผู้เดียวเราก็ไปได้
เจ้าสิไปตะเลิกบ่เบิ่ง
ห่านเห็นบ่ ว้าวเลยเว้เด้อ ยังบ่มีหมู่นี่ เจ้าฮู้บ่ไปเมื่อคืนนี่นะ ไปหว่างสิแจ้งนี่นะ อันไปกับเอื้อยสองคน หมอว่า เฮ้ย หมอว่าในนาย่าอีเนยน่ะ คือเห็นแบบว่า กะย้านหั้นแหล้ว คือเห็นแบบว่าควันไฟขึ้นน่ะ บ่มีไฟหมอว่า
อยู่ในไส
เป็นควันขึ้นหมอ
ในนาเจ้านะ
นาย่าอีเนย
นาย่าอีเนยนะ
เออ
โอ้ย คนแฮงสนั่นอยู่
พี่น้องเอ้ย มึงดูตำข้าวเบือกับหม้อ
โอ้ย จุกข้อยก็ไปหั่น
เบิ่ง เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งหม้อหน่อไม้ก่อน พี่น้อง หม้อแกงหน่อไม้เพิ่นก็เคลื่อนที่เด้พี่น้องเอ้ย ถือไปไสก็ไปนำ ถือไปไสก็ถือไปนำพี่น้อง แกงกะหม่องเลย หม่องขายเห็ด อันนี้เอาหลานมานำนี่ ป้า พี่น้อง FC ของสนีป่าก็มาซื้อเห็ดพี่น้อง สนีบ่สิหัวอยู่ดอกนี่นะนี่ เออ เอา เบิดสุอันน่ะ เอาเบิดโลด 100,000 เอา เอาสิหลุด อ่ะ บ่ของเราได้นี่
โอ้ย เป็นแต่ตักรถเธอได้
ปล่อยหัว เอาของเขามาแถม เอา 90 ก็เอา เอา คนตัวเองอ่ะ
ก็สิไปหาอยู่อัน จะมันบ่ได้ ไปหาเห็ดโกแล้วก็ไป
แม่น ตั้งให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิเมือผาก
อยากเพิ่นยังไงเนาะ
เมือผากแม่ขาวบ่ แม่ขาวอยู่เวียงบ่ แม่น
ข้าวแม่ขาวอยู่นี่
เออ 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 ลอยมาจับถุงยางให้แม่หน่อยลอย ไปไสแหละลูกนะ ไปไสเลย ไปแล้ว บักหลายๆ หนึ่งเด้อ เทใส่กระต่านี่เป็นยังเมื่อจังสิไปเอากระต่า อ่ะ เท เท อ่ะ เออ เออ พวกมึงดู บ่ธรรมดา <laughs> โอ้ย ได้บักหลายหนึ่ง เจ้าสิเต็มตา มึงดูผู้ <laughs> ป้า พี่น้อง เออ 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 ถุงนั่นแหละ มึงดูนะ หลุดให้นะ มึงดูนะ บ่ต้องเทดอก เอาเมือเบิดถุงโลดนะ โอ้ เป็นกระต่าป้า เอาถุงลาวอันนี้ เอาถุงอันนี้นะ บ่เอาบ่นี่นะ เมือพะยากไปเก็บ เอา เออ ตั้งให้เพิ่น ตั้งให้เพิ่นแกง พี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มก็สิเมือแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
ขอบใจ ขอบใจ
เออ ขอบใจคือการตั้งให้แกงหั่นแหละ เออ เออ เมือเฮาสิแวะเอาดอก
แล้วเฮาก็ตา
เออ เออ
แล้วคือบ่เข้าในมันแดดเหี่ยว
เอาเข้าในโลด ตั้งวางนี่ วางนอก วางลุ่มนี่ เออ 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 ขอบใจเด้อ กิกกี้ เอามาจับไปดู บ่ เตรียม เตรียมแป๊บหนึ่ง พี่น้อง เบิ่งดูนี่ แม่น้องแก้มบุ๋มเบิดเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาสิได้เมือแล้ว ป้าลุงเอ้ย 180,000 เนาะ รวมเบิด ได้บ่หลายดอกป้าลุง มาแป๊บเดียวกะสิได้เมือแล้ว แต่เขาเจ้าก็ยังบ่ได้เบิดเด้อ พี่น้อง เงินขายเห็ดพี่น้อง ได้ 180,000 จ้า ป้าลุง นี่ 180,000 เด้อจ้า พู้น ไป เฮากะเมือลูก
เป็นเงินบาทนะเท่าไหร่นะ
เป็นเงินบาทก็ประมาณ 300 ปลาย 350 บาท
ประมาณ 300 บาท
แม่นบ่วะ 350 นี่แหละ
ไปเมือบาดนี้
เอากินน้ำลูกอะ น้ำ แต่ซ้ำเขาเก็บมาแล้ว กินน้ำแล้วก็สิพาลูกเมือพี่น้องเอ้ย เพิ่นหิวข้าวหิวน้ำ เออ เฮาสิเมือแล้ว แกงหน่อไม้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ฮ้องกันกินอึกกระทึก
เอาถ้วยมาแบ่งเอาแม่ ถ้าจะกินนำกันอยู่พุ่นก็ได้ เอาถ้วยเอาจานนะเฮ้ย มาแบ่งเอา มา มา มาทางนี้ มานี่นะ
ฮ้องกันกินข้าวกินน้ำ คันได้เห็ดก็เอามาขายปากทาง ข้าวน้ำก็ถือออกมากินพี่น้องเอ้ย มื้อละ 40-50 พันก็เอา ก็ถือว่า 100 บาทเนาะ 100 ปลายกว่าบาท มื้อละ 50 พันก็พอได้ซื้อปลาเด็ก หมากพริก แป้งนัว ปลาแดกหั้นแหละ ครอบครัวไผมันเนาะ แต่ละวันแต่ละมื้อ กินทุกมื้อพี่น้องเอ้ย
มาเด้อ มาเด้อ มาแบ่งเอาเด้อเฮ้ย
โอ้ แซวๆ พี่น้อง หม้อน้อยนี่ป้า หลายคนกินแหละนะเนาะ โอ้ย กินโลด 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 ขอบใจ ขอบใจ พี่น้อง หม้อบ่ได้ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย หม้อน้อยๆ เพิ่นแกง กะคนหลายคนกิน เออ นั่นแหละเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เฮาก็สิอำลาพาจากกันพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มนี่เด้อป้าลุงเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ สบายดี